ตอนที่เขาขุดฝังท่อก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ตอนนี้กำลังเปิดระบบน้ำเข้าสู่แปลงแล้วฮะฝังท่อเสร็จแล้ว เปิดน้ำจากสระ เข้าแปลงรับแม่ไปไหน เข้าแปลงตอนนี้น้ำเข้าแปลงแล้วครับอยู่นี่ครับ อันนี้เดี๋ยวโยนให้นะ นี่นะครับน้ำกำลังเข้าแปลง สบายเลยครับเราฝังท่อต่ำกว่าระดับน้ำหน่อย เราก็จะใช้พลังงานน้อยหน่อยในการ สูบน้ำเข้าแปลงต่อไปนะฮะ วันพรุ่งนี้คงจะต้องเตรียมขี้ควายเอามาหมักให้มันเกิด เชื้อแพลงก์ตอน เกิดลาเขียว เพื่อที่เราจะได้เลี้ยง สัตว์ในอนาคต นี่ฮะ น้ำกำลังล้นบ่อสปริงเวย์ที่เราทำไว้ ฮะ เข้าท่าดีเหมือนกันนะครับไอเดียเนี้ย ฮะมีสปริงเวย์เห็นไหมครับ น้ำก็จะไหลมา เลี้ยง ต้นอินทผลัมของเรา พอมันเข้าบ่อนี้เต็มมันก็จะล้นสปริงเวย์ที่ผมทำไว้เป็นช่วงเป็นช่วงเนี่ย ทางนี้ก็จะมีอีกช่วงหนึ่งเห็นไหม เดี๋ยวน้ำบ่อนี้เต็มมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ในอนาคตถ้าเกิดว่า เราต้องการจะหนุนน้ำให้มันสูงขึ้นเราก็เอาดินใส่กระสอบทรายมาเรียงสูงขึ้น น้ำก็จะเอ่อตลิ่ง ซึ่งเป็นวิธีธรรมชาติที่เราไม่ต้องมาลดน้ำผักอีกต่อไปแล้วถ้าเกิดเราปลูกผักในริมตลิ่งแบบนี้ นะครับอันนี้คือวิธีที่เราคิดเข้าไว้ แต่ความเป็นไปได้ไม่รู้จะมากน้อยแค่ไหนนะครับ เท่าที่ดูก็มีความเป็นไปได้นะฮะตอนนี้น้ำกำลังมา น้ำกำลังเข้าบ่อที่สองละ เมื่อน้ำเข้าบ่อที่สอง บ่ออื่นๆเริ่มเต็ม สิ่งต่างๆอะไรมันก็จะเริ่มดีขึ้นนะฮะแบบเนี้ยผมว่า ตอนนี้เรามีน้ำ เข้ามาแล้วนะฮะต้นอินทผลัมเราก็ลงหมดแล้ว ต่อไปก็ รอบริหารจัดการอย่างเดียวครับพรุ่งนี้ต้องเอาโซลาร์เซลล์มาสูบน้ำเข้าให้ได้ ต้องเตรียมระบบน้ำเข้าแปลงให้ได้พรุ่งนี้ แต่คืนนี้คาดว่าน้ำก็คงจะเต็มนะฮะ ตอนนี้เรามาสำรวจก่อนว่าตอนนี้น้ำยังไม่มี น้ำกำลังเข้ามา ตอนนี้แมคโครกำลัง จัดทรงพุ่มต้นไม้นะฮะเอาดินเกลี่ยเข้ากบข้างโคนต้น เพื่อที่จะ <coughs> ให้มันได้แนวได้ สัดส่วนที่เราต้องการ เพราะว่าตอนที่เราทำเมื่อเช้าเนี่ยเรายังไม่ได้ตั้งแนวตั้งอะไร เราต้องปลูกไปก่อนแล้วค่อยมาไล่ตั้งแนวทีหลังตอนนี้แมคโครกำลังไล่ตั้งแนวอยู่ ก็คงจะเสร็จไปด้วยดีแหละครับดูรูปการแล้วก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไร อาจจะแพนกล้องเร็วไปหน่อยนะ นี่นะครับดูนะครับ เดี๋ยวสักพักผมจะเดินไปดูที่แมคโคร คาดว่า คืนนี้น้ำคงจะเต็มทุกบ่อเต็มระบบแล้ว ผมคาดว่าอย่างนั้นนะฮะ เท่าที่ดูเนี่ย น่าจะเป็นไปในรูปแบบนั้น คืนนี้ผมยังไม่ได้สูบน้ำ แต่น้ำคงจะเลี้ยงไปหมดแหละ เพราะว่าถ้าน้ำเต็มบ่อใดบ่อหนึ่งมันก็ต้องซึมทะลุกันมา ทีเนี้ย <coughs> ความเร่งด่วนในการให้น้ำของเราก็ผ่านไปด้วยดีโดยเราไม่ต้องใช้พลังงานใดๆเลย ใช้พลังงาน <coughs> ใช้ความต่างศักย์ ต่างระดับของพื้นดินที่เราขุดไว้กับสระน้ำที่ผมถ่ายตั้งแต่ต้นน่ะ น้ำก็จะมาเพราะทางนี้มันก็จะต่ำกว่าระดับน้ำที่เรามีอยู่ คาดว่า <coughs> คงจะ ไม่มีปัญหาในเรื่อง การให้น้ำอีกต่อไปแล้วเพราะว่า ได้พลังงานฟรีน้ำฟรี มาหล่อเลี้ยง ต้นพืชแล้ว โอ้ บ่อนี้น้ำซึมขึ้นมาอีกนะครับเนี่ย หลังจากเมื่อเช้าที่เราขุดหลุมปลูกปุ๊บระดับน้ำมันจะลดลง อย่างมากเลยเพราะว่าตรงบ่อที่เราปลูกอะตรงโคนต้นอินทผลัมที่ผมปลูกอะ มันจะแห้งตอนนี้ <coughs> โคนต้นอะมันดูดเอาความชื้นเข้าไปแล้วเพราะว่า <coughs> รอยปาก ของไอ้บุ้งกีแมคโครมันจิ้มเข้าไป ทำให้น้ำเล็ดลอดเข้าไปถึงโคนต้นละพรุ่งนี้เช้าเนี่ยถ้าเกิดมาดูแล้วดูใบอินทผลัมแล้วมันสดชื่นเนี่ยแสดงว่ามันได้กินน้ำแล้วลักษณะของต้นนี้น่าจะได้กินน้ำแล้วนะครับเนี่ยที่มือเห็นเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ ผมถ่ายตอนนี้คลิปแรกๆนี่ยังจะไม่เห็นหน้าผมจะยังไม่ค่อยเปิดเผยเพราะว่า ผมก็อยากจะ ปิด ตัวเองสักนิดนึง นะครับ ก็เลย ยังไม่อยากจะให้เห็นหน้า แล้วต่อไปเดี๋ยว คลิปหลายๆคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ เห็นหน้าแล้วก็ความเป็นไปของสวนนี้เป็นไปอย่างไรบ้างเราก็จะถ่ายทอดให้ท่าน ได้รับชมเรื่อยๆนะฮะผมทำเป็นคลิปวิดีโอ ผมจะโหลดลง YouTube ไปเรื่อยๆหลายๆ EP ตอนนี้ก็เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ หลายๆคลิป เห็นไหมฮะ พรุ่งนี้ก็คงจะต้องมาตัดแต่งกิ่งอินทผลัม ที่มันแก่หรือมันแตกมันเหี่ยวออกเพื่อไม่ให้มันเกิดการดูดซับน้ำนะครับ เนี่ยบางต้นมันเริ่มยอดมันเริ่มสดชื่นแล้วลักษณะ คล้ายๆกับว่ามันได้กินน้ำแล้ว ตอนนี้เราก็เอาดินเข้ามาใส่มาเสริม เพื่อให้ <coughs> ทรงของลำต้นมันอยู่ในแนว ตรง สวยงามด้วย นะครับ นะแมคโครก็กำลังเคลียร์ไปเรื่อยๆฮะ พรุ่งนี้ก็จะเอาโซลาร์เซลล์มาตั้ง แล้วสูบเข้าปากบ่อด้านนี้นะครับ คิดว่าอย่างนั้น ครับผม เห็นไหมครับ นี่นะฮะ อันนี้เป็นต้นที่จัดทรงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร เอาดินใส่ประคบซ้ายขวาเข้า ต้นมันก็จะเอียงบ้างอะไรบ้างก็ช่างมันนะฮะเดี๋ยวพืชมันจะจัดทรงของมันเอง เราก็ไม่อยากจะไปโดนลำต้นมันมากกลัวมันจะช้ำนะครับ เราก็ทำเท่าที่มันทำได้ก่อนณเวลานี้นะครับ นี่นะครับทางน้ำที่เราจะทำการสูบเข้ามาหล่อเลี้ยงต้นพืชในวันพรุ่งนี้ก็คือ ช่วงนี้นะครับเนี่ย เห็นสายสีน้ำเงินเนี่ยฮะ ผมจะสูบจากบ่อเนี่ย ด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์ข้ามถนนมา <coughs> เนี่ยมันจะมีปากท่ออยู่ตรงนี้ ด้านนี้เราก็จะสูบส่งเข้ามานะครับ ท่อส่งน้ำของผมจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวต้องมาเปิดทางน้ำเข้าบ้างต่อไป นี่นะครับทางน้ำเข้า อันนี้ก็ ลูกชายก็ไปรับ แม่เขามาดูโปรเจกต์แล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ไปโน่นเลยไปโน่นเลย ไปโน่นเลย โอ้นี่พวก FC กำลังมานะฮะ FC สวนอินทผลัม เรากำลังถ่ายทำ YouTube นะฮะทาปากมาแดงเลยฮะ น้ำเข้าแปลงแล้วนะฮะเชิญขับรถไปทางโน้นฮะอยากชมน้ำเข้าแปลงฮะ
มาแล้วเหรอ
ยังรออยู่นะครับ น้ำเข้าแปลงแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น fishing park นะ
แม่มีหวีไหมแม่
มีคนบางคนกำลังมาตกปลาอยู่นะฮะ
ไม่มีอะไรเลย
ดูนะครับ ทำไมไม่เอาข้าวเหนียวมาให้บ้างวะหิวข้าววะ ครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะฮะสวัสดีครับ